บ้านเราก็ขายของนะ
คุณฟิล์มบอกอยากดูเจ๊ต้อยไปหาพ่อใส่อิ่งพ่อชื่อสถาน
อืม พ่อสถาน พ่อสะอิ้ง <chuckles> บอก
พูดไม่เป็นนะ
อ้าว พูดไม่เป็นเลยเห็นไหม
เออเขาพูดไม่เป็น พี่เขาแย่เล่น
เออนั่นน่ะสิ
อืม
เออเขารักเจ๊เขาก็เลยแย
นี่แหละพูดมาอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเธอพูด
่ คุณเคบอกว่า
อ๋อ
เออคุณเคบอกวันนี้
พูดถึงคนพูดนี่แหละ
อ๋อโอเค
วันนี้ป้ามาแบบสาวจีน
โดยสันดานไง
อุ๊ย โดยส
ไอ้โดยสันดานคุณฟิล์ม
นี่
โดย
เหรอ
แหละพายพูดอย่างนี้เลย
สันดานเลยนะคุณฟิล์ม
เหรออืม เป็นอย่างงี้นี่เอง
ไอ้ไอ้สันดานมันคืออะไรอะเจ๊
อุ้ยไอ้ปากย่อยยับเนี่ย
ไอ้ปากย่อย
อ๋อเ
ว่า
ยับนะ
จ๊หนูถามหน่อยสิ
ว่าครอบครัวใครอย่างนี้
แล้ว
เห
อย่างนี้นะ
คนที่มัน
รอ
เขารู้เรื่องว่า
มาด่า คนที่มันมาด่าเรานี่มันเป็นสันดานยังไงหรอ
เฮ้ยคนเหี้ยไง
โอ้
โอ๊
ย
ย <laughs>
โอ้ยแน่
พี่จอยหนูนั่งอย่างเงี้ยแล้วปากมันก็เจอมานี่ก็บอกว่าหนูแลบลิ้น
เจออะไรแลบมาเห็นเลยอ่ะ
แลบยังไง แลบยังไงโอ้อย่างงี้เลยเหรอ?
อืมอย่างนี้เลยเออ
มั่วแต่งเรื่อง
เออกูไม่แต่งเรื่องอะไรกูเห็นจริงอ่ะนี่เด็ด
แต่งเรื่อง บอกเลยว่าถามพี่โนดมาแล้วเขาบอกว่ารัตนาไม่ใช่น้องแอบ
โอ้
อ้าว
อ้าง
มึงไปมึงไปอ่านอะไรล่ะแอบอ้าง
<laughs> เจ๊ถอย
ยิ่งเจวาสนานะเวลาเจอนะนี่เจวาสนานี่อุ้มหนูเลยอ่ะน้องที่รักเลยอ่ะ
ใครเขาจะอุ้มมึงล่ะ
เจวาสนาไง
ค่ะใครจะไปอุ้มมันไหวเนาะ เนาะ
อ่ะ
พูดมาเหอะเขาจะมีจะถีบมึง
โอ้
ไอ้ยาเดี๋ยวชอบมาเด้ง
กูรู้หมดพระสงฆ์บอกด้วย
แล้ว แล้วยิ่งพี่ดนัยนะพี่จอย
อืม
พี่ดนพี่ดนัยนะเจอหนูทีไรไม่หอมตลอดอ่ะ
เฮ้ย หอมหาอะไรล่ะ
เพราะเขารักไงเอ็นดู
อ
นี่
ไง
ืม
พูดมากเกินนะ
อ้าวเหรอ พูดมากเกินไปเหรอ?
โอ้ยพี่ชายในไส้เราหมดเออ
ทนไม่ได้เลยเนาะมันแต่งเรื่องจังเลยอืม
แต่งเรื่องมากเลยนี่แต่งเรื่องใส่พี่สาวมากเลย
แล้ว แล้วยิ่งพี่ใส่ลุงนะคนสุดท้องหนูต่อจากพี่ใส่ลุงใช่ไหม
อืม อืม อ๋อ
มึงจะมาต่ออะไรล่ะ
หนู เอาคนสุดท้อง
เขาไม่ให้ต่อละ
ต่อ
โอ้ย
เขาไม่ให้ต่อเลย
<laughs> อืม
อ้าวเจ๊ถ้าเจ๊เป็นลูกสถานสะอิ่งจริงเจ๊ต้องรู้ว่าสถานทำอาชีพอะไร
เอ้ยทำไมอ่ะ
อ่ะทำอาชีพอะไร
เอ้ยอยู่บ้านน่ะเลี้ยงหมูเยอะนะ
น่ะ นอกจากเลี้ยงหมูแล้วทำอะไรอีก
อ๋อ
เอ้ยมึงไม่ต้องมาถามเลยอีแหกข้อง
<laughs>
พารู้เรื่องหมด
เนี่ยอีเนี่ยมันแหกคอกหมูมาแน่
เออ
ๆ เลยเนาะ
เดี๋ยวพี่โนดก็มา
เออ
เบาเบา
เฮ้ยไม่เบาหรอก
บอกมันน่ะ มันน่ะ มันแหกมาจากคอกหมูแน่ ๆ ใช่ไหม?
คนนี้เขาสง่างามตลอด
เออ
ช้านตื่นเช้ามาเนาะ
เอ้ยมึงไม่ต้องมาพูดแล้ว
ก็เลี้ยงหมู
ชีวิตที่แท้จริงอ่ะ
อาเจ๊ เจ๊เล่า ไม่ต้องให้มันเล่า ฉันไม่อยากฟังเธอ
เออ
ฉันอยากฟังเจ๊เจ๊เล่าให้หนูฟังหน่อยเรื่องเป็นยังไง
โอ้ย พ่อเราบริสุทธิ์ผุดผ่องนะโอ้มาจากพระหมดเลยโอ้มาเลี้ยงหมูไง
เออ แล้ว แล้วตาสถานเป็นไง อ๋อ แล้ว เออ เลี้ยงหมู
ใต้ถุนบ้านเยอะเลย
เอาหมูกี่ตัวถ้า
อ๋อ
เออมึงจะมาถามไหมล่ะ
รู้อ่ะ คุณน้ำลาย
กินที่หน้าเขาใส่เลย
เออ
โอ้ยแต่งเรื่อง
ไม่มีน้องอย่างงี้หรอกแหกมาจากคอกหมู
เออ
คุณ
เป็นลูก
เธอเป็น
หน้าพี่จอ
หมู
จริงไง
อืม
ยคุณหน้าวิวเขาบอกว่ามึงมีสถานเหรอ
มา ก็ใช่ดิ
<laughs>
เอาไม่มีไม่มี
โอ้ถามอย่างนี้เนี่ยมึงไม่บริสุทธิ์ใจหรอกพระพูดเลย
เออๆเออ
เดี๋ยวโทรหาพ่อสถานก่อนนะไม่ไหวแล้ว
เออโทรไปเลย
เออ
อ๋อ
เขาจะเขาเนี่ยเขาเจอมึงเหรอ
เจ๊ เจ๊เจ็บคอไหมเจ๊
อืม
เอ้ยกูไม่เจ็บหรอก
บอกฉันแข็งแรง
หัวเราะมากเนี่ยเนี่ยพระเอาตาย
เออ อืม มันน่ะเป็นลูกหมู เนาะ
อืม
ควายด้วย
อุ้ย
<laughs>
เจ๊
หมูควาย
<laughs>
โอ้ยเราบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยเนาะเธอเนี่ยเป็นคนดีนาย
เจ๊ มันเป็นได้
ท้องเนาะ
มโนดอยู่เป็น
พอ
เออๆ ๆ
ฝูงเลย
ตอนคลอดมานะเจ๊จุกเจ๊รัตดาพี่สาวหนูเขาเย็บชุดให้หนูด้วยนะ
อืม อ๋อ
เขาจะแย่งมึงทำไมอ่
เอาหนู
ว
<laughs>
โอ้ยอีขี้ข้า
โอ๊ย เจ๊ไม่เอาไม่ เราไม่พูดไหน
โอ้ยก็พูดอย่าง
ใคร ใครเป็นน้องสุดท้อง
ฮะ
สวัสดีคุณเกม
ใคร ใครเป็นน้องสุดท้องของเจ๊ บ้านเจ๊จ๊ะ
ก็หนูไง
ตัวเล็ก ตีนเนี่ย
<chuckles>
ใส่หนูต่อจากพี่ใส่ลุงพี่ใส่ลุงต่อจากพี่ใส่ลุงแล้ว
อ้าว
มึงไม่ใช่ตัวตัวจริงเลยนะ
หนูก็ หนูคนสุด
เออ
อ้าว
ท้อง
ท้องหาอะไรมาอยู่บ้านกูอะ
ก็หนูเป็นน้องคนสุดท้องเจ๊จับ
โอ้ ยกูไม่จะ
เจ๊แต่มัน
ตายแล้ว
ไม่ใช่เลย
อ้าวเหรอแล้วตกลง
เจ๊
เดี๋ยวฟังเจ๊ก่อน
ศักดินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
ตกลง
แจง
อ้าว
น่ะคนสุด
แจงเฮียไง
<laughs>
เขาไม่เห็นพูดอะไรเลย
เขาห่วงพี่น้องเขา อย่าไปพูดอย่างงี้กับเขา
โอ้ยเดี๋ยวนี่เธอพูด
ไปแตะต้องพี่น้องเขาได้ยังไง
เฮ้ยพ่อแม่เราครบบริบูรณ์
ก็มันพี่น้องหนู
อย่า
ไง
อ่ะ
ไปแย่งพี่น้องเขา พี่น้องของเจ๊เขา
อยู่ครบหมดเลยเจ๊จุกก็ยังอยู่
พี่จงไงก็มัน
เออ
เจ๊จุกเจ้าวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
อืม เออ
รัตนาไปไหนนะ
อยู่เนี่ย
ไม่อยู่ คนชื่อรัตนาอยู่ที่ไหนอ่ะ
มึง มึงไม่อยู่ก็ไปเลย
ไล่
เล่นเลยที่เตียงอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ เขา เขาชาร์จแบตอยู่ตรงนู้น
เจ๊
นั่นแหละ
เด็กไม่ได้ไปยุ่งอะไรเจ๊จะไปยุ่งอะไรกับเด็ก
ทำไมแล้วมึงมายุ่งอะไรกับกู
อุ๊ย
<laughs>
รู้ดีหมดเลย
ตอนเด็กๆเราก็เล่นปั่นแปะกันไง
กูไม่ปั่นแปลกับมึงหรอก
<laughs>
ไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวเหรอเจ๊ไม่เคยเล่นกับมันเหรอเออ
ไปเล่นกับมันที่ไหนล่ะอ้าว
เจ๊ไม่เคยเล่นกับมันเหรอ?
มึงกูเล่นที่ไหน
เล่นที่บนบ้าน
ส้นตีนเนี่ย
นอกกระชานอ่ะเราเล่น
นกกระชาหาอะไรล่ะ
นอกกระชานบ้านเราอ่ะ
เฮ้ยบ้านมึงเหรอ
ตรงโอ่งน้ำอ่ะเจ๊
เจ๊ เจ๊ ใจเย็น ใจเย็น
กูหมั่นไส้มึงมาก
<laughs> เจ๊มาอ๋อ
โอ้ยพระรู้เรื่องหมด
อ๋อ